สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่อุ๊ที่ดินนะคะ วันนี้แม่อุ๊พามาตรวจงานค่ะ โครงการบ้านสวนประตูนครนายกกมหกสิบสี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ จากแรกที่เราเปิดโครงการมีทั้งหมด เก้า แปลงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางโครงการใจดีนะคะ มาแบ่งซอยนะคะ จากแปลงที่เป็นขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ แบ่งครึ่งแล้ววันนี้ค่ะ ลูกค้าก็มาตรวจเพื่อรับงานนะคะ อุพามาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ นี่ค่ะก็คือจากเดิมนะคะ แปลง บี หนึ่ง ค่ะ ก็จะเป็นขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางวา ซึ่งตอนนี้ค่ะจะเห็นว่าเจ้าของนะคะได้มาพัฒนานะคะ เพิ่มเติมจากที่เราทำให้นะคะ ที่เราทำให้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะถมดินนะคะล้อมรั้วคอกม้าคาร์บอย แล้วก็ มีไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟฟ้าสามเฟสหน้าแปลงประปาพร้อมนะคะ ถนนตรงนี้กว้าง แปด เมตรนะคะ เป็นถนนลาดยาง ซึ่งตอนนี้ค่ะ เรายังใช้เป็นหินคลุกอยู่นะ เนื่องจากทุกแปลงยังพัฒนาไม่แล้วเสร็จนะคะ สามร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ก็คือจะเป็นแปลงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ติดกับถนนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วคอกม้าคาวบอยให้นะคะ ตรงนี้นะคะห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เพียง คลองชลประทานขั้นเนาะ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพก็แค่ตั้งพิกัดเป็นชลพฤกษ์รีสอร์ทนะคะ พอเจอหน้าชลพฤกษ์นะคะเลี้ยวซ้ายนะคะ ข้ามคลองชลประทานด้านหน้ามานะคะ เป็นถนนเลียบคลองชลประทานมาเพียง แปดร้อย เมตรนะคะ ข้อดีของแปลงนี้นะคะก็คือจะมี เพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็เอ่อเนี่ยค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ดูข้างหลังค่ะ เป็นจะเป็นวิวเขาสูงเลยนะ ภูเขาสูงเลยนะคะ ไฟฟ้าพร้อมนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เห็นไหมเพื่อนบ้านเนี่ยสร้างขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นที่เราเข้ามาเปิดโครงการมีแค่หลังเดียวนะคะ อันนี้สร้างขึ้นแล้วนะคะ ค่ะแนะนำแปลงนี้นะคะโซนหน้านะคะ เข้ามาก็จะเป็นแปลงที่สามนะคะ อีกสองแปลงที่ว่างอยู่นะคะ ก็คือแปลงนี้ค่ะ เป็นแปลง เอ สอง นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางวา แบ่งสองแปลงนะคะ อยากได้ขนาด สี่ร้อย หรือ สามร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ เราก็แบ่งครึ่งแล้วนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ เป็นแปลงที่สองขวามือเข้ามานะคะ